โอ้
พี่น้องดอกไม้
ทุกคนดูดอกไม้สวยมาก
งามคักวะนี่ มึงเนี่ยมึงเนี่ย
ดูเป็นปืดไปเลย
ฟ้างามคือข่อยเห็นป่ะพี่น้อง
<laughs> สร้างกล้าว่าวเนาะ
มึงเนี่ย ฟ้า
<laughs> เออ
สะอ่อนวะนี่
สวยดูสิ มันปืดไป
เออสวยมากเลย
เนี่ยกระดอกไม้กำลังออกแบบเนี้ย
เนี่ย
นี่ยังออกไอ้ยังน้อยอยู่
เออ
อีกสักหน่อยนะตักเต็มทุ่งเลย
อีกสักหน่อยนี่ข้างทางเนี่ยสวยมากเลย ไปเลย
นี่
เนี่ยเห็นไหมดู
ดู
บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ดอกไม้เขาเยอะจัง
โอ้ ดูดิ
มันขึ้นตามธรรมชาติเขาไม่ได้ปลูกนะคะแต่มันขึ้นธรรมชาติมันสวยดูสิ
เออมันขึ้น
ดูสวยมาก โอ้โห ไม่ต้องเสียเงินซื้อดอกไม้ปลูกเลยค่ะถ้ามีแบบเนี้ย
เออมันเคยขึ้นมันก็ขึ้นทุกปีมันจะมีหัวเล็กๆเหมือนหัวหอมเนี่ยข้างล่าง
ไม่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรนะ ดอกอะไรนะที่พี่ลาพูดอ่ะสีเหลืองๆมันคนละพันธุ์กันนะ
คนละพันคนละพันคนละอย่างกัน
อันนี้พ่อประดิวป่ะเนี่ยไอ้สีเหลืองๆเนี่ยสีเหลืองๆก็กำลังออกพ่อประดิวกำลังออกเหมือนกัน
เออ
เนี่ย ที่เขาบรรยากาศดีจังเลยมีคลองน้ำแล้วดอกไม้ขึ้นกำลังสวย ดูสิ ดอกขาวๆนี่เต็มกำลังขึ้นสวยเลยค่ะ แล้วมีคลองน้ำดีจังเลยอ่ะบรรยากาศดีดี วันนี้อากาศดีวันนี้อากาศ15 องศาอุ่น มีลมเป่า หน่อยๆ มีลมเป่าหน่อยๆดูสิคลองไหลรอบบ้านพี่เขาเลย แต่นั่นก็คือป่าช้าเป็นโบสถ์ ต้นไม้ใหญ่มาก เป็นโบสถ์ ป่าช้าอยู่กลางป่าช้าแต่ไม่น่ากลัวเหมือนบ้านเรานะคะ เขาไอ้ ที่เก็บฟืนเขา ไอ้ ที่เก็บฟืนไม้ฟืนเขาเนี่ยเอาไว้ก่อไฟหน้าหนาว ไอ้ไว้ใส่เตาผิงไฟหน้าหนาว เขาจะทำตอนหน้าร้อนเขาจะทำเตรียมไว้อย่างนี้แหละค่ะ ดีเนาะเนี่ย เขาก็มีฟืนแบบเนี้ยไว้ก่อ ไฟผิงใส่เตาผิงหน้าหนาว พากันมาย่างเล่นอยู่หลังบ้านพี่เพิ่น
มันเป็นหลุมหลบภัยสมัยสงครามเห็นไหมแม่
อันนี้เป็นหลุมหลบภัยสมัยสงคราม นะคะ
ภูเขา
โอ้ยย่างมาไก่เมื่อยอยู่เด้พี่น้อง หอบกินเลย เนี่ยอยู่หลังบ้านเอื้อยเพิ่นดินี่ คนกับมาย่างอันนี้มันเป็นหมองไอ้หลุมหลบภัยสมัยก่อน นี่ค่ะ เฮ้ย มือไปบังเสย มือบังกล่อง เฮ้ยฮะนี่ คือหยัง อันนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นเนี่ย
เออ เรียนระเบิด
แปลว่
ริมมิ่งฮูส
อีหยัง
ริมมิ่งฮูดกระมองซ่อนโตลบโตลบลบไป
ของลุมลบไพ่นี่เด็กภาษาอังกฤษ
เออนี่
อ่านเอาโลดการอ่านให้เนี่ย
เออ เนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าอย่าง
มันมี
มันภาษาอังกฤษที่บ่ คือบ่เคย โอ้นี่ภาษาอังกฤษนี่ภาษาเยอรมัน
เออ ไอ้ มองคิงอยู่
สมัยได้กี่
จนไอ้มองคิงหลบภัย
มองลบ อ๋อมองขิ้งลบให้
มอง มองไอ้
เป็นหู้เข้าไปซ่อนโตนี่เลย
อืม
ลบ
อืม
เขาสิเฮ็ดเห็นบ่นี่เฮ็ดประตูเฮ็ดไอ้
อืม
เป็น
อืม
มองเข้าไป เรียนระเบิดเห็นไหม มันสิเป็นลบมาก
อืม เออมันเป็นพื้นที่ที่มองไอ้มากไอ้คิงมาหลบภัย อืมก็
ป้าแถวนี้
อืม เนี่ยที่มันที่เขาเจ้าเจาะหูมันมีให้เบิ่งเขาเจาะหูเข้าไปอยู่
เออเจาะเข้าไปเจาะหู สมัยสงคราม
สมัยสงครามสมัยไอ้ โอ้ยหลาย เท่าไหร่วะ
ตั้งแต่8 8 7 8 8แม่นบ่นั่น
ไอ้บ่รู้ว่าเท่าไหร่คือกันพุ่น ตั้งแต่บ่รู้ว่าจัก ปีขึ้นหลังอันนี้เป็นภาษาบ้านเพิ่นบ่รู้ อ่านบ่ออก เนี่ยล่ะมอง มันเป็นพื้นที่เนาะเป็นหมองที่เจ้ามาหลบภัยสมัยก่อนคิง แล้วก็ถูกฆ่าตาย ปีพ.ศ. เพิ่นมาหลบภัยอยู่นี่นะมันเกิดสงครามแล้วก็ถูกฆ่าตายตอนพ.ศ. 1380เหรอ จำไม่ได้
เกิดที่บัดยก
เนี่ย มันก็ไม่เหลือซากแล้วนะคะมันก็เหลือแค่แบบเป็นหลุมๆบ่อๆงั้นน่ะ แล้วน่าจะเป็นไม่
โอ้ยบ่เมื่อยบ่ย่างขึ้นไปไกลแท้
นั่นน่ะ คน โอ้ยเมื่อย
นะเอาดอนเอาหยอกนะโบดบ่นะ
ขึ้นมาบนเขาค่ะทุกคน เหนื่อยมากเพิ่งตะเกียกตะกายกันขึ้นมา
โอ้
พี่เขาเราเดินตัว เบามากเลยขึ้นมาไม่เหนื่อยแต่เดินไกลมากทุกคนบ้านอยู่ตรงนู้นนู่นนู่น เล็กๆอยู่นู่นแล้วเราเดินอ้อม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 อย่างเงี้ยแล้วอ้อมขึ้นมา ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ย ตรงพอเราขึ้นมาถึงตรงนี้เขาก็จะมีที่ให้นั่ง คนก็จะขึ้นมาเอาบรรยากาศแล้วมาย่างบาร์บีคิวเขามีเตามีอะไรให้ด้วย
เขาเป็นคนไปเบิ่งสิแล้วเขาขันเขาเบิ่งไก่หัวซักกินลงหัวเด่น
มีเตา ระวังหัวสักนะ
อย่าไปใกล้วิวนะยาย
อย่าไปใกล้นะลมมันแรงเดี๋ยวหัวสักถ่วนลงได้น่ะ <laughs> หัวสักถ่วนนั่นน่ะ เดี๋ยวพามาดูที่เขามีที่ให้เก็บพวก ตรงเนี้ย เขามีที่ให้เก็บถ้าคนเขาหอบหิ้ว พวกเก้าอี้พวกอะไรเนี่ยเขาเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้เขาไม่มีการขโมยกันนะคะ เนี่ยมีบางคนก็เอาเก้าอี้เอาหนังสือเอาอะไรขึ้นมาอ่านแล้วเขาก็จะเก็บไว้ที่นี่มันก็รกหน่อย เนี่ยเขาเอามาเก็บไว้แล้วเวลานั้นเขาก็ ปิดไว้ค่ะ
เขาคือเก่งถึงว่า
ปิด เดี๋ยวพาไปดู วิวข้างล่าง
ลงไปซื้อ
โอ้ยเหนื่อย เนี่ย เสียวมันอยู่สูงโอ้ ร่วงลงไปเนี่ย ไม่น่าจะเหลือชีวิตรอด โอ้ยมันเป็นเหวเลยนะทุกคนกลัวไม่กล้าเดินไปใกล้ ดูดิ ให้ส่องดูมัน โอ้ เนี่ย ดูวิวไร่ที่เนี่ยลมเย็นดีมากเลยวันนี้อากาศดี15 องศาไม่หนาวนะแต่มันก็ลม เบาๆเนี่ยค่ะยังนั่งพักเหนื่อยกันสักพักแต่ว่าเดินลง จะไหวไหมเนี่ยมีวินมอเตอร์ไซค์ไหม โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย